สวัสดีครับ พบกับ vivo v23 5G ครับ รุ่นนี้ผมโม้เยอะหน่อยเพราะว่าของเขาดีจริงๆนะครับ เป็นรุ่นแรกที่มากับชิป dimensity 920 5G นะครับ กล้องหน้าเลนส์คู่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหลัก 64 ล้าน แล้วก็จอ 90 Hz แล้วก็รองรับชาร์จ 44 วัตต์ด้วย ตัวนี้มากับอุปกรณ์ต่างๆในกล่องที่ค่อนข้างครบนะครับ อย่างแรกก็คือตัวเครื่องนั่นเองนะครับ มีเคส มีคู่มือการใช้งานให้ครบนะครับ แล้วก็มีสาย USB Type C ให้แบบนี้นะครับ เป็นสายที่ค่อนข้างดีด้วย มีหูฟังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแปลงนะครับ เป็นตัวแปลงจาก หูฟัง 3.5 เป็น Type C นั่นเองอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มี wall charge ให้ ซึ่ง wall charge ตัวนี้เป็น wall charge flash charge 44 วัตต์นั่นเอง รุ่นนี้มากับหน้าจอ AMOLED 6.44 นิ้วนะครับ รองรับการแสดงผลที่ 90 Hz จะเห็นว่าขอบเนี่ยโคตรบางนะครับ บางสู้ iPhone ได้สบายๆเลย แล้วก็มีติ่งกล้องหน้านะครับ ซึ่งกล้องหน้ารุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มนะครับ จัดมาให้ถึง 50 ล้านพิกเซลด้วยกัน แล้วก็มี Ultra Wide ด้วยนะครับ พร้อม Spotlight Selfie ที่เอาไว้ส่องตอนกลางคืน เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ขอบบอดี้เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ เป็น single piece ซึ่งงานประกอบเนี่ยดีมากๆนะครับ คือผมไม่ได้สัมผัสมือถือ feel แบบนี้มานานแล้วนะครับ ก็มีปุ่มกดต่างๆ รวมถึงพอร์ต Type C ด้านล่างนะครับ ส่วนลำโพงจะเป็นแบบอันเดียว ฝาหลังเป็นฝาหลังแบบกระจกนะครับ เคลือบผิวคล้ายกับ vivo X70 เลยทีเดียว อันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นสีทองก็จะเป็นสีทองที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่โปรโมทไปนะครับ แล้วก็มีกล้องอยู่มุมซ้ายบน ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Triple Camera 64 ล้านพิกเซลนั่นเอง รุ่นนี้มากับ Android 12 นะครับ เป็นโมเดลแรกที่แกะกล่องมาแล้วก็เป็น Android 12 พร้อม FunTouch OS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ จะเห็นว่าการทำงานเนี่ยรวดเร็วลื่นไหลทันใจนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัว UX ต่างๆ เล็กน้อยนะ อย่างไรก็ดีการใช้งานต่างๆ ก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมมากนักนะครับ ก็ยังคงลื่นและก็ตั้งค่าต่างๆ ง่ายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดได้อย่างน้อยๆเนี่ย1เวอร์ชันด้วยกันนะ ที่น่าสนใจคือจัดความจุมาถึง 256 กิกมาแบบจุกๆนะครับ ใครถ่ายรูปเยอะเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 6 นะครับ เป็นมาตรฐานล่าสุดในตอนนี้เลยรวมถึง 5G แบบ SA แล้วก็ NSA นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อ NFC ด้วยก็ถือว่าครบในตัวนะ แล้วก็รองรับการตั้งค่าต่างๆที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างหน้าจอเนี่ยเขาตั้งค่าเป็น Dynamic ได้นะครับ ก็คือจะเอา 90 60 หรือ Auto เลยก็ได้เหมือนกัน สามารถตั้งค่าเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ทั้งการชาร์จทั้ง พวกสแกนในใบหน้าต่างๆนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้เยอะรวมถึง Always on Display เนาะแล้วก็มีแอปต่างๆ ติดเครื่องมาค่อนข้างครบทีเดียว คือสามารถเปลี่ยนธีมเป็น wallpaper เปลี่ยนฟอนต์ได้ แล้วก็ลงแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วด้วยหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถปาดโซเชียลเล่น TikTok อะไรต่างๆ ดูหุ้น ดูกราฟคริปโตได้นะครับ สามารถแบ่ง 2 หน้าจอเพื่อเล่นโซเชียลอันนึง หรือเทรดอันนึงก็ทำได้เหมือนกันนะครับ มาดูฟีเจอร์ไฮไลท์ดีกว่าก็คือกล้องนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ใส่มาแบบ Triple Camera 64 ล้านพิกเซลนะครับ ก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่ค่อนข้างครบนะ ถ่าย Night Mode ใส่ฟิลเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 4K 30 เฟรมนะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆให้ใช้งานตามนี้ มี Dual View ด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องของเซลฟี่ที่สามารถถ่าย แบบเลนส์ปกติแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ได้นะครับ ซึ่ง Ultra Wide ก็จะเหมาะเป็นกรุ๊ปเซลฟี่เนาะ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วย ใส่ bokeh ใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ได้ไม่ต่างกัน คุณภาพรูปถ่ายบอกเลยว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการจัดการสีสัน HDR ต่างๆนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ค่อนข้างดี คือถ่าย แบบ landscape ได้ทั้งดีทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ รวมถึงสีสันต่างๆ ผมว่า จัดการมาค่อนข้างดีนะสำหรับระบบข้างในนะครับ อย่างที่เห็นก็คือเราสามารถถ่ายในโหมดได้เนาะเนี่ย คือรูปออกมาผมไม่ได้แต่งนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ก็คือนอกจากนี้เขาก็มีเลนส์ macro เอาไว้ถ่ายระยะใกล้แบบนี้ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถใส่ฟิลเตอร์เพื่อเปลี่ยน mood and tone ของภาพนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาทำกันเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ เช่นเดียวกับ Night Mode นะครับ ก็สามารถทำได้ดีครับ เก็บรายละเอียดสีสันแสงต่างๆ ก็ถือว่า ใช้ถ่าย เพื่อลงโซเชียลอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็มาแต่งหลังกล้องได้อีก เรื่องจุดขายหนึ่งที่น่าสนใจบน vivo V23 คือ Spotlight Selfie นะครับ ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโออย่างที่เห็น จะเห็นว่าไฟเนี่ยไม่ต้องมีไฟอุปกรณ์ต่างๆ เลยใช้จากมือถือล้วนๆได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง Portrait เนี่ยถ่ายออกมาดีทีเดียวนะครับ คือเปลี่ยนผู้ใช้เป็นเกาหลีได้เลยนะครับ mood เกาหลีมากๆนะครับ ก็คือนายแบบเนี่ยรออยู่แล้วนะ แต่เรื่องของ Portrait เรื่องของการเก็บ ฟิลเตอร์หรือเอฟเฟกต์ต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับ ตามความต้องการเลย จัดเต็มทั้งกลางวันและกลางคืนครับ เซลฟี่กลางคืนหรือถ่าย Portrait กลางคืนก็สวยเหมือนกัน มาต่อกันเรื่องเกมครับ ผมลอง test กับ Triton Arena นะครับ ก็เป็นเกม MOBA ที่จะต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะ ก็ต้อง ใช้นิ้วนะ จะเห็นว่าก็สามารถเล่นได้สบายๆนะครับ คือกราฟิกเขากินไม่เยอะอยู่แล้วสำหรับ ตัวนี้เขาก็ใช้ dimensity 920 นั่นเอง แล้วก็ Asphalt นะครับ จะเห็นว่าลื่นไหลนะครับ คือกราฟิกเนี่ยแบบทะลุทะลวงมากนะครับ สบายๆครับกับการเล่นเกมทั่วไปนะ ด้านคะแนน AnTuTu test มาได้ 470,000 กว่าๆนะครับ แต่รุ่นนี้เขาใส่แรม 12 ROM 256 นะ ก็ถือว่าแรงนะครับ แรงในระดับ mid-tier ที่โอเคทีเดียว ก็สำหรับ vivo V23 5G ก็เป็นมือถือ mid-tier ที่เรียกว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยครบครัน แล้วก็เรียกว่าหลายๆอย่างเนี่ยดีกว่า flagship บางรุ่นอีกนะครับ ในเรื่องของกล้องหน้ากล้องหลักนะครับ เรื่องของการใช้งานต่างๆ ที่เรียกว่าคือมันเป็นมือถือที่จบในตัวเดียวนะ ไม่ต้อง ซื้อใช้งานกันยาวๆไปนะครับ ก็ทั้งรองรับ 5G เอง เรื่องของสเปคที่เร็วแรงเองอัปเกรดได้ยาวๆนะครับ กล้องเขาโอเคจริงๆนะครับ จากที่ลองใช้งานมานะครับ แล้วก็งาน body ต่างๆ ที่เรียกว่างานเนี่ยพรีเมียมจริงๆนะครับ แล้วก็มีสีสันให้เลือกถึง 2 สีก็คือสีดำอย่างที่เห็น แล้วก็มีสีทองที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็เป็นจุดขายของเขาแหละ ราคาอยู่ที่ 17,999 บาทนะครับ มี 2 สีให้เลือก และก็มีของแถมก็คือ VIP card เนาะ มี Premium Gift แล้วก็สามารถลุ้นรับ Special Gift จากน้องวินสุดหล่อนั่นเองนะครับ ก็วางจำหน่ายจริงวันที่ 21 มกราคม 2565 ลองไปเล่นหน้าช็อปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ